อะไร สมองมันเริ่มเสื่อมแล้ว
ไอ้ที่ว่า ไปขายอยู่ตรงไหนโรตีตอนนั้นน่ะ
ฮะ อะไร
ที่ว่าไปขายโรตีขายอะไรอะ
ก็ทั่วไปนะวันเล็กขิง
อืม
โอ้ยผมไปทั่ว
เนอะ
บอกใครๆไม่รู้เรื่องครับหาใจ แล้วก็ไปนู่นบ่อตะกั่วนั่นเข้าท่าตำหนักโอ้ยไปทั่วไปนะ
ค่าตำหนักไอ้ตรงนี้นะ
เออท่าตำหนักบางกระเบา
เออ
แล้วก็ไปนครชัยศรีโน่นโอ้ยผมไปหลายที่
เนอะ
ไปไปไปหลายที่
โรตีแบบไหนโรตี
ฮะ
ปั่นเอาหรือว่าไง
โรตีสายไหมอะ
เออ
โรตีสายไหมก็เห็นไหมล่ะที่เป็นเส้น
ไปโรงเรียนมั่ง นักเรียนขายนักเรียน
โอ้ไป
ๆแต่เห็นไหมที่เป็นเส้นๆอ่ะ
นักเรียน เด็กๆวัยรุ่นก็จับนม
ไปขาย
ควายนู่นควายขอให้เลย
ไปขาย ขายนักเรียนด้วย ไม่เรื่องเล่าแกเยอะ แล้วมันตอนไหนจะไปหนองแขมอ่ะ
ปีใหม่มั้ง หลังปีใหม่นะ
ผอมลงเยอะเนี่ย
ความความจำมันจะเริ่มเสื่อมมา
อืม
ก็เนี่ยเรียกความจำจะเริ่มเสื่อมแล้ว
เนอะ
เออใคร แต่ ใจตรงใจตาผมยังดีแล้ว แต่แปลกันมัน
แล้วที่ว่ารถอะไรไปล้มจักรยานล้มที่ว่าไอ้รถอะไรเบียดตอนนั้นน่ะ
ก็ใส่ห้าเนี่ยจักรยานลง
เออ
ใส่ห้าเนี่ยเข้าไป
ล้มลงตรงนั้นเลยนะ
ล้มล้มมาแล้ว มันมีโรงงานยามมันก็เดินคว้าอะไรเลย
เนอะ
ไอ้เหี้ยไปคว้าคว้าหน้าคว้าในคอพระเยอะนี่
<laughs>
ผมบอกให้เมาเลย
จะมาเอาผ้าอีกเหรอ แม่
จะเอาพระ เกงขาด
อืม
ผมก็รู้นะรถมันจะชนผมรถปิกอัพเนี้ย
อืม
แล้วก็ขี่จักรยานเรื่อยๆ แล้วก็ขี่ข้างทางนะเอ๊ะมันมาชนผมได้
เออ
แปลกัน แล้วจริง ไอ้ตรงเขาอมน้อยอะตรงไอ้ตรงตับไปอะ ตรงนั้นที่พักไว้อะ
อืม
ไอ้ที่ อันนี้ไอ้นี่นั่นเมา ออกจากตอนนนทองอ่ะ ย้อนมา ไอ้เหี้ยมาเจอเราเราขี่จักรยานชน ประสานงากับมันเลยตูม
เนอะ
รถผมไม่เป็นไรเลยนะรถไอ้บอกให้
จักรยานเนี่ยนะ
จักรยานตัวนั้นผมไม่เป็นไรนะเพราะยานจักรยานนอกด้วย
อืม
คนถามผมมาวัดโลมานะถามบอกว่าจักรยานคันนั้นไปไหน บอกว่าลูกชายเอาไปแลกเหล้าหมดแล้ว
โอ้ได้เนาะ
เขาบอกว่าคันนั้นนะผมให้แปดพัน
อืม
ตอนนี้ไม่กินผมกริ้ง
ไอ้รุ่นเก่ารุ่นที่มันเบรกเบรกเหล็กไอ้นั่นเปล่าอ๋อ
เอ อ
โอ้ยอย่างนั้นคนต้องคนขี่คล่องนะตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นนะ
ถ้ามันออกตัวแล้วมันจะคล่องนะรถจักรยานเนี่ยนะ
เออแล้วมันของแล้วมันของนอกด้วย
อืม
จานจะรู้ไหมจานเท่าไหร่ครับมาใส่จานหกสิบ
จานอะไรจานโซ่มันน่ะนะ
จานโซ่หกสิบ
อ๋อ
แต่ขึ้นใหม่ๆนี่นะถีบขึ้นไม่ไหวนะ พอวิ่งแล้วไม่ต้องแต่ใจ
หิวเลยนะมันมันเบาไปเลยนะ
แต่ใจเตยตัวเล็กนะ
อืม
โอ้โหพอวิ่งวิ่งจิ๊บหายเลย
อืม <laughs>
โอ้ยลำบากกับมันมามากแล้ว
เราไปขายนี่ขาย ไป อย่างนั้นกลับมาหรือว่าไม่ได้กลับมาที่พัก
ใคร
ลุง
กลับก็รถมาไว้อ้อมน้อยอ่ะปากทาง
อ๋อ
ปากทางทางแยกนะไว้ไว้ไว้วันเพื่อน
อืม
ไว้ที่นั่นรถฝากเขาไว้ที่นั่น
โอ้ไปถึงวัดท่าตำหนักนู่นเลยนะ
อืม
ไปขาย
เข้าไปวัดบ่อตะโกงตะกัวผมไปทางนั้นนะ ไปทั่วเรียกว่าไปทั่วกันแล้วกัน ยันนครปฐม
อืม โอ้
ผมไปอะไปกลับนครปฐมไว้เท่าไหร่ ข้าไม่เคยข้าไม่เคยลงจากรถ
อืม
ขี่ยันไหนยันกันนะ
<laughs> อืมดีเนาะ
สมัยนั้นโอ้โห ข้าขี่รถมามาก บางคนเขาบอกไม่ไหวนะ ขี่มากๆไม่ไหวนะไม่ไหว ไปหมดนะ มหาชงมหาชัย
อืม
ไปโอ้เข้าไปทั้ง วัดอะไรต่ออะไรเข้าไปข้างในนู่นโอ้ ทั่วไปทั่วหมด วัดของก่อนของไก่เข้าไปหมดนะโอ้ วัดโพจงโพแจ้แล้วโอ้ เขาจะบุกบอกไปทั่วหมดนะ
<laughs> เออ
แล้วก็ไปขายไปขายไว้เลยกินก็ขายนักเรียน ตอนเช้า
อ๋อ
วันไหนคนตกเช้าเอาแล้วครู พกมือเขาเข้าด้านหลัง
อืม
ไม่ให้ไม่ให้สอไม่ให้สอเขารู้ เดี๋ยวครูใหญ่เขารู้เขาจะไม่ให้เข้า เข้าด้านหลังด้านหลังเด็กมา
อืม
ดึงสายไฟออกก็ดึงออก
ขายดีไหมลุง
ขายขายอันละบาทละบาทไปเลย
อืม
แป๊บเดียวหมดหมดปิ๊บ
อืม
กลับบ้านได้เลย ได้มาเป็นพันนะ
โอ้
เป็นพันเลยนะไม่จะบอกนะ
ตังพันตอนนั้นก็ไม่ใช่น้อยนะตอนนั้นนะ
เออใช่น้อยมาเลย
ทองบาทเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนั้นนะ ตอนลุงขายโรตีทองคำบาทเท่าไหร่
มันอันตะลึงนะ
ฮะ
อันตะลึงอันสองอันสองตะลึง
อืม
สองอันตะลึงสามอันตะลึงนะตอนนั้น
ไม่ว่าตอนนั้นทองราคาเท่าไหร่ไม่รู้
ฮะ
ทองคำราคาเท่าไหร่ตอนนั้น
บาทละสี่ร้อย
บาทละสี่ร้อย
ผมไปซื้อตลาดพลูนะ
เออ
ปกติได้โหยเฮีย
เดี๋ยวนี้สี่หมื่นกว่า
เออ
<laughs> ทองบาทหนึ่ง
สิบสองบาทนะเขาทำว่า
เนอะ
สิบสองบาทเขาห้อยคออยู่อ่ะ
อืม
อันนี้ตอนตอนเขาจะ ทะเลาะกับเมียอ่ะ
อ๋อ
ผมไปตีลูก ผมฟาดเด็กสำคัญนะ
อืม
สำคัญหนังอ่ะ ฟาดตีเดียว เลือดนี่กระเซ็นออกเลยตี
อืม
ผมตีตีจริงๆอ่ะ แล้วกระเซ็นนั้นไม่ แต่แม่ยายเขาบอกว่าเองตีอย่างนี้ไม่ได้หรอกตีลูก
อืม
มันเลยตีฐานะสั่งสอนบอกว่า ไม่ได้หรอกผมใจร้อนผมบอกคงๆ ผมลงตีแล้วตีตีหนักเลยไม่ใช่ตีน้อยๆ
อืม
ขนาดหลานผมที่ต้องอยู่ไม่ได้ครับผม เตือนอะไรไม่เชื่อโดนแน่นอนมึงโดนหนัก ตีตีหนัก คราวนี้ก็เลยทะเลาะกับเมียผมก็ ทำไงวะ
ทะเลาะกับเมีย
จะไป จะไปนครสวรรค์นะ ยังไม่เคยไปเลยนะปู่บ้านปู่ปู่ย่าตายายนะไม่เคยไป
อืม
ไปส่งเดช
ไปยังไงขี่จักรยานไปเหรอ
ไม่ใช่ ไปรถเมล์รถ
อ๋อ
รถเมล์ก็ไปรถ มันผ่าน ถามผมก็ถามว่า ไป บอกก็จะไปไอ้เนี่ยจะไปเพราะไอ้มโนลม
อืม
มันบอกว่าลงจะไปลงที่ไหน บอกไม่รู้ก็ผมไปลงที่ประธานอะไรชมประทานนะ ชมประทานมโนลมก็ไปลงที่นั่น
อืม
เอ๊ะจนจะเย็นจะมืดแล้วนะเชี่ยทำไงวะ คือนักนักกลัวคือต้องนอนในกลางทุ่งนะ ก็ทำนากันนะมา
<laughs>
แต่จะนอนกลางทุ่งแล้ว ก็ เดินไปเดินมา นึกได้อย่างไรไม่รู้จะมืดแล้ว ก็เดินไปที่ ไปที่ชมประทาน
อืม
พอดี น้องน้องสาวของแม่เขาคนเล็กอะ พอดีเขาอยู่ตรงข้ามกับชมประทานนะ
อืม
ก็เรารู้ชื่อเนี่ยก็ถาม ก็ถามชมประทาน บอกรู้รู้จักบรรณป่วนไหม บรรณป่วนก็ ผัวก็ชื่อนปั่นบอกนี่นะกองข้ามนี่นะ
เนอะ
เขาบอกว่าอยู่กองข้ามเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาตักน้ำที่ท่า เขา เขาเขาอยู่ข้างในอ่ะ เขาทำไอ้ทำไร่อยู่ในข้างใน
อืม
ทำอยู่ไร่อยู่ในพอ พอนั่นผมก็ข้ามไปกองถนน จ้างเรือเรือเรือมันข้ามฝั่ง เสียสองบาทข้ามฝั่งถนนไป
เออ ต้องข้ามฟากไปนู่นนะ
เออสองบาท พอข้ามไปก็ เขาไปดี แกจะมาลงมาตักน้ำอ่ะ
อืม
พอเห็นผมปุ๊บแกทิ้งปิ๊บเลย
อืม
ทิ้งปิ๊บที่หาบเลย โดดกอดผมยังไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นใครเขาบอกว่าหน้าเหมือนแม่ว่า
อืม
เหมือนบอกแม่เหมือนแม่เหมือน เหมือนพี่สาวเขาเขาโดดกอด แล้วถามว่ารู้รู้ไง แม่มันชื่อนั้นชื่อนั้นได้เขาก็บอก ขึ้นบ้านขึ้นบ้านไป
อืม
ก็ชวนผมขึ้นบ้านน้ำแน่ไม่ตักก็ปักขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านไปก็ จากกระเดียกก็บอกอาทิตย์ เขาเรียกอาทิตย์อาทิตย์ อยู่บ้านก่อนนะ ก็ลูกเต่าเขาก็มีกันอยู่กันนะ ก็บอกว่าเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวไปตลาดก่อนไป
อืม
ข้ามมาตลาดโอ้โห ไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้ออะไรต่ออะไรไม่รู้ ซื้อมุ้งซื้อม่านมาให้เราอย่างดี เขาบอกว่าพรุ่งนี้กูจะพาไปหายาย
อืม
ยายเขาอยู่คนละที่ไงพรุ่งนี้จะพาไปหายาย คุยไปคุยมาแล้วก็เลยพอรุ่งเช้าก็พาไปหายาย โอ้โเออ
อยู่นครสวรรค์นู่นเหรอ
ไปสั่งยายผมก็ เขาได้ไอ้ได้เงินไงเงิน เงินลูกชายก็ มัน มันเป็นทหารไงพันศึกอะ
อืม
ทหารพันตายตายในทหารพันศึกอะ เขาก็ได้เงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนยายผมก็ได้พ่อแม่เขาได้เนี่ย ก็เป็นแม่เขาก็ได้
อืม
เดือนเดือนเขาก็สะสมไว้ เวลานั้นเขาก็ไปเอามาทิ้ง แล้วก็ไอ้ไอ้แพร แพรล่องซุงอ่ะ มันจะมีไม้กระดานมีอะไรอะไรต่ออะไรติดในซุงมา โบกมือแล้วแวะเข้ามาบ้าน พอดีบ้าน บ้านหน้าบ้านแม่บ้าน
อืม
บ้านยายผมอยู่ในอ่าวพอดีแล้วรถซุงมันก็แวะเข้ามา เจอไม้กระดานไม้สักอะไรพวกไม้สักอะโอ้ ปลูกบ้านทรงไทยสองหลัง
โอ้
สองหลังเลยนะทรงไทยอะ
อืม
ติดกันริมคลอง พอเย็นๆเนี่ยนะผมไปอยู่นั่นนะ โอ้ย สาวๆเลยชิบหาย
เนอะ
มันอยู่ อยู่ด้านนอกกันนะ
อ๋อ
บ้านบ้านมันเป็นเป็นกลุ่มโอ้ ไม่รู้ใครตะใครมากันเป็นแถวผู้หญิงผู้ชาย
อืม
มันก็ไม่ว่าแล้วมันก็นั่นใช่ไหม ผู้หญิงมองผมผมก็นอนดู
เนอะ
โอ้ยจริง
อืม
ตอนนั้นโอ้ กำลังคนติดเยอะ
อืม
ดวงไม่รู้เป็นยังไงเออไม่รู้เป็นไง ดวงผมไม่รู้เป็นไงก็ผู้หญิงไม่ได้
อืม
เจ็ดหมดลงเอาเอาเสร็จหมด
เนอะ
<laughs> ไม่รู้เป็นที่อะไรเออแปลกจริงนะ
ดีเนอะ
ไม่เอา
อืม
มีคนสังฆะ มาขายขนม พอดีเขาไปขายพระไปขายที่ช่อง ติดกับรถมัน รถแข็ง ผัวมามาจัดจัดแล้วก็ผัวก็ไปทางขายคนละที่ผัวขายทางมันขาย นี่หายไปหลายที่แล้วไม่มา
อืมที่ไหนวัดที่ดัดนี่
ที่นี่วัดออมน้อยอ่ะ
อืม
ขายวัดออมน้อย